พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ครับทรงบำเพ็ญพระกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคมครับ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์บ้านห้วยชมพูอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทรงบำเพ็ญพระกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคมโอกาสนี้ทรงจุดเทียนชนวนที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อถวายราชสดุดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงดำเนินงานโครงการต่างๆด้วยมีพระปณิธานในการเจริญรอยตามพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ในด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายรัฐพลนราดิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้เชิญถุงเครื่องนุ่งห่มกันหนาวมอบให้นายอำเภอแม่แตงและผู้แทนราษฎรเพื่อให้ทางอำเภอแม่แตงได้นำไปแจกจ่ายให้กับครอบครัวราษฎรที่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวจำนวน 200 ชุดทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 วันที่ 5 ธันวาคมยังความปลาบปลื้มปิติแก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง